Ladies and gentlemen, welcome back to Max Muay Thai.
It's time for a prelude to the main event tonight. Thailand will be taking on Spain. Ladies and gentlemen, introducing your Spanish warrior tonight, only seventeen years of age, representing Kai Sansuk Gym Academy. Let's hear it for XAVIER GONZALEZ.
Ladies and gentlemen, introducing your Spanish warrior fighting out of the blue corner. He representing Thai Sansuk Gym, seventeen years of age, ladies and gentlemen, XAVIER GONZALEZ. And his opponent in the red corner, your Thai warrior. He representing Uttaradit province, twenty-two years of age, ladies and gentlemen. Let's hear it for Dodo Go Sakpairin.
อ้าวขอเสียงต้อนรับแชมป์หน่อยสิ Ladies and gentlemen, Max Grand Prix champion in the fifty-seven kilogram weight division, Dodo Go Sakpairin.
ท่านผู้ชมครับณตอนนี้เรานั้นเดินทางมาถึงคู่รองของรายการแล้วครับในพิกัดน้ำหนักห้าสิบเจ็ดกิโลกรัม ต้องบอกว่าเด็กหนุ่มคนนี้ขึ้นชั้นเร็วเหลือเกินครับพัฒนาการของเขานั้นดีครับสำหรับทางด้านซาเวียกอนซาเลสจากสเปน แต่วันนี้ครับ เขาต้องมาเจอกับนักชกที่มีดีกรีไม่ธรรมดาครับเป็นแชมป์มวยรอบจากสนามแม็กมวยไทยนั่นก็คือโดโดกอศักดิ์ไพลิน จอมยัดไส้เมืองกรุงเก่าแล้วครับ ไม่ได้มาเพราะโชคช่วยแน่นอนครับทางด้านโดโดเอาละครับ นักชกในมุมน้ำเงินกันก่อนครับ ซาเวียกอนซาเลสครับนักชกจากประเทศสเปนในวัยสิบเจ็ดปี ส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบเก้าเซนติเมตรครับในสามฟอร์มหลังนั้นชนะสองเสมอหนึ่ง เป็นอีกหนึ่งนักชกครับหนึ่งในสามนักชกจากค่ายแสนสุขยิมในวันนี้ ถัดจากทางด้านลาวสตาร์ที่คว้าชัยไปแล้วนะครับด้วยการเอาชนะคะแนนฉลามขาวสิทธิ์เจอ้อม ต้องมาเจอกับทางด้านโดโดกอศักดิ์ไพลินครับนายธนาสิทธิ์จดจำจากอำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์ครับในวัย ยี่สิบสอง ปีได้ลอยกว่าเลยครับสำหรับทางด้านซาเวียดูรูปร่างครับ โดโดในสามฟอร์มหลังนั้นเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งชนะหนึ่งครับ เคยเจอกับนักชกจากค่ายสันสุขยิมมาแล้วนั่นก็คือทางด้านการเสมอกับขุนแผนครูออสเมืองพลทองมาครับ จากสังกัดค่ายมวยกอศักดิ์ไพลินครับเป็นแชมป์มวยรอบครับ ที่สนามแม็กมวยไทยในพิกัดห้าสิบเจ็ดกิโลกรัม กองเชียร์ชาวสเปนก็ วันนี้เยอะนะครับภายในสนาม เอาละครับ
โอ้นี่ครับเสียงเชียร์กระหึ่มครับซาเวีย แล้วก็ทีมมุมครับ นี่แหละครับนักชกรุ่นพี่ครับ วิกเตอร์มาตินครับ กระทิงสามัคคีครับวันนี้ <laughs> มาเชียร์ที่มุมครับ
ไม่ ไม่ใช่พระป่าสามัคคีนะพี่น้อยนะ
ไม่ใช่ครับ
กระทิงสามัคคีนะครับท่านผู้ชมครับ ยกแรกครับ ฟอร์มนั้นดีเหลือเกินครับทางด้านซาเวียยังไม่แพ้ใครครับที่เวทีแม็กซ์มวยไทย
นี่ครับยิงชกยิงมั่นใจแล้วห้าวขึ้นมาตามลำดับครับ
แต่นี่ครับไม่ใช่งานง่ายเลยพี่น้อยเจอกับโดโด้ครับแข็งโป๊กครับ
ก็ถือว่าเป็นการบ้านข้อที่ค่อนข้างหนักครับต้องตีโจทย์ให้แตก อย่าไปตกใจอย่าไปไหวหวั่นครับ
ทั้งคู่นั้นเป็นคู่อ่าเป็นนักชกที่มีชื่อเสียงอยู่แล้วในเรื่องการชกที่มันและสนุกครับ จิ้มซ้ายเข้ามาครับโดโด
พยายามลดลำตัวครับโดโด้แล้วก็ฮุกขวาตาม บอกว่าเอาทุกลูกครับ ใช้ลูกขยันไว้ก่อนเจอนักชกรุ่นพี่แบบนี้ต้องเก็บรายละเอียดให้ดีครับ
นี่ครับซาเวียเล่นงานก่อนครับเปิดเกมแล้วเสียบซ้าย ไปลองของครับ ดูเหมือนว่าจะยังไม่เคยเจอเสียบยัดไส้ครับมาเข้าในเฉยเลยครับทางด้านซาเวียนะครับถีบซ้ายจากโดโดซาเวียคืนด้วยแข้งหน้าแล้ววนออกมาครับ
แทกยับใส่แล้วบนโอ้ลูกนี้เตะซ้ายไปโดนกระจับครับโอ้ยเบรกเกมแป๊บนึงครับ
อะไรครับกรรมการยอดยิ่งเกสรมาลาเรียกมาเตือนเลยครับ ก็ อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ครับขอโทษขอโพยกันครับ
เตะซ้ายสูงมาจากซาเวียต่อยหมัดขวาตาม โดโด้ค่อยๆคืบคลานเข้าไปหาครับอยู่นอกไม่ได้ครับตัวเองเสียเปรียบช่วงชก เดินล้วงตรงๆเข้ามาถีบซ้ายตาม
โอ้ยนี่ครับซ้ายค้ำก่อนแล้วขวาเติมครับเอาเลยครับเอ้าแล้วก็พลาดโดนศอกของด้านโดโด้บ้างครับ
โอ้ยโดนแล้วแกว่งครับทางด้านซาเวีย นี่ครับวันนี้เจอของแท้เจอของจริงครับ
นะครับถีบซ้ายจากโดโด้หมัดหนึ่งสองจากซาเวีย ไล่เลยครับโดโด้ ล้วงลำตัวแล้วเสียบด้วยซ้าย
โอ้นี่ครับโดโดเติมลำตัวเข้ามาซาเวียมีการสะอึกครับ โดโดเดินติดตามต่อครับพยายามอยู่ห่างซาเวียตะวัดขวามาขวาเข้าไปลูกนี้แทง แทงซ้ายทางสะดุ้งครับซาเวีย สะดุ้งบ่อยๆไม่ดีครับ
เอาละครับเหวี่ยงขวาอีกครั้งครับซาเวีย แล้วนี่ครับแต่ยังคงใช้หมัดได้ดีครับเพราะว่าแกช่วงชกยาวครับ โดโดถีบซ้ายจิกเลยครับซาเวียตบแล้ววน
เริ่มเดินถึงตัวของซาเวียตั้งซ้ายมาโอ้ยลูกนี้เห็นแล้วเสียวไส้แทนครับ
โอ้ไส้ติ่งอาจจะระเบิดได้เลยครับจังหวะแทงซ้ายของทางด้านโดโด นี่ครับเริ่มมาแล้วครับจังหวะแทงตรงๆแทงยัดไส้ครับ
ประสบการณ์สูงกว่าครับทางด้านโดโดเลือกเป้าเลือกเน้นเข้ามาครับซาเวียตรงนี้ยังทำเกมไม่ได้
ครับสับขวาเข้ามาตี กระชากกลับมาเสียบด้วยซ้ายครับ เอาละครับแยกครับแยก
กรรมการเสมอชกต่อครับโดโดเดินเข้ามาซาเวียพยายามตบหนึ่งสองครับ แทงยัดซ้ายมาบอกขวาตามเอาเริ่มต่อยเข้าเป้าครับซาเวีย
เอานี่ครับแต่ว่าทีเผลอครับแม่โถมมาเหมือนกันครับทางด้านโดโดสับขวาแล้วแทงยัดไส้ครับ หมดยกแรกครับ นี่แหละครับท่านผู้ชมครับน้องชมพู่ครับ ก็ยังคงอยู่ครับวันนี้ สาวโบโบแดงครับแสลงใจครับ แจกความน่ารักสดใสเช่นเคยครับ ท่านผู้ชมครับนี่คือคู่รองครับ ซึ่งยกแรกที่ผ่านมานั้นสนุกดุเดือดเลยครับ เกมระหว่างซาเวียกอนซาเลสจากสเปนจากค่ายแสนสุขยิมครับกับโดโดกอศักดิ์ไพลิน นักชกจากอุตรดิตถ์ครับ วันนี้นักชกอุตรดิตถ์นั้นมีสองรายครับรายแรกแพ้ไปแล้วนะครับนั่นคือโอโรโน เดี๋ยวมาดูยกที่สองครับธนาซาเวียถูกยัดไส้ไปหลายที ตับไตไส้พุงนี่เคลื่อนที่แน่ครับเอาละครับยกที่สองครับ
โดโดตอนนี้ได้ใจครับเดินหน้าลุยเข้าไปหาใช้สองมือค้ำเข้าไปพยายามเติมศอก แต่ซาเวียไม่เป็นเป้านิ่งครับพลิกออกซ้ายทีขวาที
นี่แทงซ้ายครับ เอาละครับพยายามจะปักสวนศอกซ้ายเอ้า นี่ครับวนออกมาครับธนาซาเวีย ซาเวียเนี่ยก็เป็นประเภทไม่เจ็บตัวเนี่ยแกนอนไม่หลับครับพี่น้อยครับ
ว่าผู้ที่ความเจ็บปวดครับซาเวียล็อกในมาเอาละครับหนีไม่ออกต้องหันมาสู้เขาครับ ล็อกไปเสียบไปไม่ชัดเจนกรรมการแยกออกมา
อุ้ยแล้วโดโดวงในเนี่ยขึ้นชื่อลือชาเหลือเกินครับเห็นตัวแบบนี้นะครับ ทิ้งด้วยศอกขวาเข้ามาครับซาเวีย
พยายามแก้ด้วยลูกศอกครับซาเวีย ล็อกในเด้งเข้าขวาเข้าไป ล็อกไปโอ้โหโดโดมาแล้วครับเขาจะไส้แทงสลับเข้าไปโอ้ยลูกนี้เสียขบวนไปหมดครับ
มาก้มลงคารวะเลยครับ ต้องแก้ให้ได้ครับจังหวะยัดไส้ซาเวียเล่นฐานล่างโดโดไม่สนครับนี่ครับไม่สะเทือนครับ ไล่เข้ามาเสียบด้วยซ้าย แต่ว่าซาเวียไปเข้าในด้วยครับ ลากมาอีกแล้ว ยัดไส้ครับ
โอ้นี่นะครับไปอยู่ระยะเข่าของทางด้านซาวทางด้านโดโดครับซาเวีย ต้องแก้เกมครับจับในไม่ได้ จะเอาลูกไหนมาแก้เกมครับซาเวียติดตามครับเอาแล้วครับพยายามตบด้วยศอกสับศอกซ้ายศอกขวา
โดโดขวาแล้วยัดเลยครับนี่ครับสองทีเบิ้ลครับ ซาเวียพอเผลอเข้าในเนี่ยเป็นเรื่องเลยครับ แทงซ้ายเข้ามาปักด้วยศอกซ้ายครับ ยัดด้วยขวาอีกทีครับโดโด ซาเวียพยายามจะตีครับยังครับติดติดขัดขัดอยู่ครับ
นี่ครับเป็นโจทย์ยากที่ซาเวียโดนเข้าไปครับเล่นงานด้วยลูกเข่านี่ครับยังแก้ปัญหาไม่ถูกหลักครับ อากรรมการเบรกเกมครับ เตือนซาเวีย
ถูกเตือนแล้วครับทางด้านซาเวียกอนซาเลสครับแม่เจอเกมจี้เร็วๆจี้ติดติดครับ เอาละครับ โดโดรัดเอวแทงขวาอีกครั้ง โอ้โหดูครับเนื้อเนื้อเลยครับทางด้านโดโด
ตีโจทย์ไม่แตกครับวันนี้ซาเวีย โดโดเดินหน้าลุยซาเวียพยายามแก้ด้วยลูกศอกครับ สับได้ทีเดียวที่เหลือนี่ทางด้านโดโดเนี่ยเสียบซ้ายได้ตลอด
ถีบซ้ายเข้ามาครับโดโดสับแล้วแทง ซาเวีย โดนอีกแล้วครับ นี่แหละครับวงในขึ้นชื่อลือชาครับขุนเข่าเมืองลางสาดหวานครับ
เติมซ้ายมาถีบซ้ายต่อครับโดโดซาเวียพยายามสู้พางถอยพางครับ ผลักออกก็ผลักไม่ได้ครับโดโดรัดเหนียวเหลือเกิน
แยกอีกครั้งครับ ไล่เข้ามาที่ซาเวียพยายามจะค้ำแล้วตีด้วยขวาโดโดรัดเอว ยัดไส้อีกแล้วครับนี่แหละครับโชว์เลยครับ
ชัดเจนชัดแจ้งเหลือเกินครับเขาได้จากโดโดซาเวียแก้ไม่ได้เลยครับ
พยายามไปสู้ในครับ เอาละครับพยายามจะถอดออกมาตีเท้าจะตีจะตีเนี่ยเข่าของทางนั้นโดโดขึ้นก่อนครับ หมดยกที่สองครับ ท่านผู้ชมครับ
Forward forward
นี่คือซาเวียกอนซาเลสครับนักชกจากประเทศสเปน กับทางด้านโดโดกอศักดิ์ไพลินครับ โดยในยกที่ผ่านมาทางด้านโดโดครับ เปิดเกมที่ตัวเองถนัด จังหวะ เห็นขาสั้นๆตัวเตี้ยๆแบบนี้ท่านผู้ชมจะแทง <laughs> ดูครับแทงยาวๆเนี่ยคมกริบเลยครับแล้วดูยัดไส้ครับ เป็นโจทย์ที่ทางด้านซาเวียเจอมีปัญหาครับ เดี๋ยวมาดูในยกสุดท้ายกันบ้างครับ
เอาละครับยกนี้ซาเวียนี่มีความหวังที่หมัดกับศอกครับอ่าครับพยายามบวกศอกสู้หาครับไม่มีอะไรจะเสีย จากนายมาโดโดพยายามล็อกแล้วเด้งคืน
นี่ครับทิ้งไพ่ตายเลยครับท่านผู้ชมครับ เรียกว่า ใครดีใครอยู่ครับจังหวะเมื่อสักครู่นี้ครับ
ล็อกล่างแม่ซาเวียวงในเสียเปรียบครับเอาละครับปล่อยให้ตีครับยังไม่ลุ้นที่หมัดที่ศอกต้องงัดออกมาให้ได้ครับซาเวีย
คำไว้ ซาเวีย ตบซ้ายครับแล้ววางขวาหลุด โดโดคืนครับ งานละเอียดจริงๆครับทางด้านโดโดดูครับเกี่ยวมาแทงเสียบด้วยขวา
โอ้ยสะดุ้งครับซาเวียโดโดลำตัวสะอึกสะอื้นครับเอียงไปเอียงมาโดโดดันแทงดันเสียบต่อ
เอาละครับเสียงกองเชียร์ชาวสเปนนั้นยังคงดังอยู่ครับ กอดรัดไว้ก่อนครับทวงเวลาเอาไว้ครับทางด้านซาเวีย
เอาละครับ โดโดทิ้งเดินเสียบซ้ายเข้ามา ซาเวียรัดล่างเอาไว้ครับศัตรูถอยหลังเด้งเข้าขวาโต้ครับดันโดโดล้มลงไปเอาละครับ เริ่มจะมีความหวังเขาจะมีเวลาแล้วก็จะพอมีโอกาสครับสำหรับทางด้านซาเวีย
นี่ครับหมัดชุดของทางด้านซาเวีย จิ้มซ้ายเข้ามาโดนรัดเอวครับลากมา ตีด้วยขวาครับโดโด
เด้งงามๆจากโดโดครับ ค่อยๆนวดค่อยๆเน้นครับโดโด ดันแทงซ้ายมาดันเบี้ยทางด้านซาเวียครับ เด้งเข้าขวา ก็ยังหยุดไม่อยู่ครับโดโดแทงได้คืนตลอด
มาครับศอกขวาศอกซ้าย ทิ้งเข้ามาสับอีกทีครับอ่านี่ครับเอาละครับตัดสินใจเลยครับทางด้านซาเวีย มาแต่ว่านี่แล้วพอเผลอเข้าในครับเข้าทางโดโด้เลยครับ
ก็โดนดันทิ้งไปครับต้องมาเริ่มนับหนึ่งกันใหม่ อ่าไปแล้วครับเวลาหมดไปเรื่อยซาเวียต้องเร่งเกมขึ้นมาเอาครับสับศอกขวา
โอ้ได้แล้วครับเอาแล้วเหวี่ยงทิ้งเลยครับทางด้านซาเวีย โดโด้ลุกช้าโดนบาทาลูกพักเล่นการอีกที มาแล้วครับ โดโด้ชักจะมีปัญหาแหละครับ
นี่ครับซาเวียใช้เรียกว่า Buffalo Style ครับเล่นงานเข้าไป เดินหน้าเดินลุยครับ
คือแบบว่าไม่ต้องคิดอะไรมากเลยครับเกมของธนาซาเวีย บวกดีกว่าครับ โดโดต้องระมัดระวังตัวมากกว่านี้นะครับ ตีด้วยขวาครับจากซาเวียเด้งอีกที สู้สุดใจขาดดิ้นเลยครับ
ก็ต้องชมเชยครับสู้เต็มที่แบบนี้ไม่มีใครว่าครับเอาแล้วครับสับศอกขวาเล่นเกมขึ้นมาครับตายไม่ตายแตกไม่แตก
ลื่นครับเอาเลยครับ สะดุดนิดหน่อยครับธนาซาเวียมามาสิครับ โดโดก็ไม่กลัวครับสวนเลยครับ เอาเลยครับ นี่นะครับทิ้งไพ่ตายครับทางด้านซาเวียโดโดก็ไม่กลัวครับบวกด้วยศอกขวาซาเวียคืน มาศอกมาก็ศอกคืนแลกมาสมศักดิ์ศรีครับ
เอาละครับใจหายใจคว่ำกับทีมงานเอาครับ โดโดสับศอกขวาซาเวียบวกศอกเอาสนุกสนานเหลือเกินครับคู่นี้
โอ้เอานี่ครับ ไล่เลยครับต้องรีบคว้าแล้วครบสามยกครับท่านผู้ชมครับ โอ้ มานี่แฟนมวยกองเชียร์ เอฟ ซี ของจากสเปนนะครับปรบมือให้เลยครับ ต้องยอมรับใจของทั้งคู่ครับว่าในสามนาทีสุดท้ายนี้นั้นแลกกันได้อย่างสนุกและเร้าใจครับ โอ้มีโลกวูบเหมือนกันนี่ครับศอกขวาดอกนี้ครับเล่นเต็มโหนกแก้มเลยครับแล้วปาทาลูกพักอีกทีครับซาเวีย โอ้สุดยอดครับ นี่ครับไพ่ตายทำให้โดโด้เนี่ยถึงกับ เกือบไปแล้วครับโดโด้นี่ครับศอกขวาของซาเวีย โดโด้ชูคืนเลยครับ ต้องปรบมือให้ครับท่านผู้ชมครับไปฟังการตัดสินกันก่อนครับ
All right, ladies and gentlemen, the bonus round.
สนับสนุนโดย Max มวยไทย Facebook Page Page Official ใหม่ ติดตามตารางการแข่งขันและผลการตัดสินทุกรายการ จากสนาม Max มวยไทยสเตเดียมพัทยา รับชมการถ่ายทอดสด Facebook Live ทั้งบรรยายไทยและภาษาอังกฤษ กดไลค์กดติดตาม Max มวยไทย Official ได้แล้ววันนี้ No bonus. Max Muay Thai Facebook Page.
All right, ladies and gentlemen, after three rounds of actions, we go to the judges' scorecard for the winner. Red corner, Dodo Kor Sakpairin.